ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศมุมลับๆที่หินเขางูนะครับ เป็นทางเข้าไปที่หนึ่งฮะ มันอยู่ข้างๆกับหินเขางูนะครับ คล้ายๆเมืองลับแลนะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับ น้ำสะท้อนแสงเป็นรูปภูเขามรกตเลยนะฮะดูฮะ ภูเขากับน้ำสะท้อนแสงสวยมาก ทางเข้าก็เข้าไม่ยากนะครับ มันเข้ามาไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ก็วิ่งมาทางถนนเลย วัดถ้ำฤาษีมาถ้ำฤาษีพระพุทธฉายนะฮะ เลยมาแล้วก็มันจะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้ามาฮะ นิดเดียวก็ถึงแล้วฮะ จะเป็นมุมลับๆนะฮะมา มุมนี้น่าจะเหมาะมาถ่ายรูปมากกว่านะครับ ถ่ายรูปจะได้รูปสวยกลับไปบ้านนะฮะ แล้วก็เย็นมากอากาศดีนะครับภูเขาสูงฮะสูงแดดไม่ค่อยส่องฮะไม่ร้อนนะฮะ น้ำใสอยู่นะครับมองเห็นปลาว่ายน้ำเลยนะครับ จะเป็นมรกตนะฮะสะท้อนแสงภูเขานะฮะดูนะฮะ ยังเห็นมองเห็นปลาได้นะฮะ สะอาดมากน้ำใสมากนะฮะ ร่มรื่นนะจะมีต้นไม้ครับด้านหลังจะเป็นลิงฮะลิงมีลิงเยอะอยู่นะฮะแต่ลิงที่นี่ไม่ค่อยรบกวนเท่าไหร่ฮะเวลา เอาน้ำมาก็ยังไม่มาวุ่นวายเท่าไหร่ฮะ ดูนะ ฝากถึงเพื่อนๆที่มาเที่ยวด้วยนะครับ อย่าทิ้งขยะลงในแถวนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะทำให้การท่องเที่ยวมันดูแบบเสียอารมณ์นะฮะ เอาขยะมากินแล้วก็เก็บทิ้งให้เป็นที่เป็นทางครับถังขยะเอาทิ้งตามที่เขาจุดที่เขาทิ้งถังขยะเท่านั้นนะครับ ขยะอย่าไม่ห้ามทิ้งเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่เวลามาเที่ยวจะทำดูไม่สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็สะอาดนะฮะไม่ค่อยมีขยะนะครับ ดูว่ามันน้ำยาวเป็นช่องฮะช่องตามภูเขานะฮะสวยนะครับงดงามมาก อย่างกับในเมืองลับแลเลยนะครับ สวยจริง ดูเห็นภูเขาสะท้อนน้ำเลย นะ <coughs> ถ้ามีเรือพายถ่ายรูปจะสวยมากเลย